กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุหม่องสุบอนเบิดสุผู้สุคนเด้อมาผมมาพอกับซ่องบ่าวคำคือเก่าคือเดิมพี่น้อง มื้อนี้แล้วเวียแล้วงานอาบน้ำทาแล้วก็พอดีเห็นบ่าวไก่ขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวคำก็ มีของฝากของต้อนมาให้เพิ่นพี่น้องรอแต่ด้นนี่เนาะบักกล้วยไว้แต่ด้นเลยแหละ กล้วยสุกเขียวเนาะมาพอดีเหลืองงามเลยพี่น้องพอดีเลย จะเอาไปต้อนเพิ่นให้เพิ่น มากินกล้วยอยู่บ่าวไก่ก็ได้ แต่เพิ่นวีหนึ่งวีใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย
วีใหญ่ๆลูก
เอาวีใหญ่ไปเรื่องเลยไปพี่น้องไปเบิ่งชมกันนะพี่น้องเนาะ มาเอากล้วยพี่น้อง งามบ่พี่น้อง บ่มไปถามบ่าวไก่ ก็ให้ อัน แม่น้องขวัญไปเลยวีหนึ่ง ให้บ่าวไก่วีใหญ่นี่แหละวีนี่แหละ พี่น้องเลย เดี๋ยวมันเติมเลยกล้วยนี่ ไปพี่น้อง เบิ่งมาชมกัน ไปเลยบ่ต้องบ่ต้อง ตัดต่อพี่น้อง เปิดกล้องไปเลย รองเท้าบ่ต้องใส่ ไปยังเร็ว ไป เยอะๆ ไป อ่ะพี่น้อง ยาย่าเอากล้วยไปให้ ลุงไก่เลยเร็วเร็วเร็วเอากล้วยไปเอาโตไป ไปไปไป ขอโตมาเลย โตมากินกล้วยได้โตก็ย่าย่ากินกล้วยได้บ่ได้ไข่ได้ย่านี่ แสงแดดพี่น้องเอ้ย หักก่อปูนแล้ว กรรมกรเองก่อเอง ไปเร็วรถมาเลยนะเขาไปเขาไปย่างไปเร็วไปเร็ว ไปย่าง ย่างย่างไม่แม่ใหญ่พู ย่างย่าง ย่างเร็วย่างเร็ว ไปย่างใส่ ใส่ลุงอยู่ใส่ลุงหน่อยไปย่าง ย่างเร็ว ผู้ผู้ผู้ ไปเร็วไปเร็วผู้ไป ย่างอะไรเออนั่นในร้านน่ะนะก็ได้ ย้ายกัน พูดไปเบิ่งออโต้ไป โอ้ยจนตายอยู่อะ
มาหิงน่ะบ่ นี่มาหิง โอ้ยจะเป็นบุหันขัด
ให้เพิ่นบอกก่อน จะอยากเอากล้วยเอากล้วยมาฝากลุงเพิ่นพี่น้อง รอให้ลุงเพิ่นถ่ายคลิปก่อน
ข่อยยังบ่จักว่า เฮาสิบ่จักคือกันละกูก็ได้
บรรยากาศยามแลงพี่น้อง เอาเอาเอา เห็นปลาเขามันป้าที่ไรลำบากอีกเลยไปเร็ว ไปยัง
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง
อันนี้
บ่าวคำมาเยี่ยมมื้อนี้
ได้กล้วยมาให้ออโต้
เอากล้วยมาฝากออโต้พี่น้อง
โอ้โตเสียจังได้เอาอะนะ
ร้านก็ได้
โตสิมาฝากลุงหรือโตสิเอาไปกินเอง
ให้ลุงกินบ่
ก็ขีบนะจ้อยก่อน
ให้ลุงกินบ่ ฮะ
กล้วยมาฝากเพิ่นพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง ฝากแล้วกิน
เครือก่อนบ่ได้ฝากเครือก่อนนะ <laughs> เบิดเครือก่อนไม่ใหญ่บ่เอาฝากเพิ่น
กินเลยเอาเลย
พี่มันดูหวานอยู่บ่ เออสวัสดีเด้อ เบิ่งออโต้ดู
โอ้ยเอาโตมักความมัน
แบบสบาย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยออโต้ก็ได้
มักอากาศสุดอีกพัดลมเปิดหายบ่ยอมนอนอยู่ใน
ครึ่งลาวครึ่งเวียดพี่น้อง
สื่อจิตติกรสื่อ
ขาวเบ๊ะเลยพี่น้องเอ้ย
โชค
จังหวัดตีหนึ่งในยินเสียงเพิ่นนั่นนี่แหละ กับหลาน
ครึ่งลาวครึ่งเวียดเขาอ่ะ
พูดพูดแท้
อ่า
ตีหนึ่ง ตีหนึ่ง บ่มีนอนแต่ทิ้งลงไปตึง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 อยู่ในตา บ้านนี้เฮ้ยมาเปลี่ยนเนี่ย
อ่า
โอ้มากอะโอ้ยบักหลาลูกพ่อบักหลาลูกพ่อไปไหนนะ
อ่า
บ่มีบักหลาลูกเอามึงหลาลงไปวะ เอานมใส่
เฮาเฮาเฮามาคือเห็นแต่ข้าวไม่วางเอายายาจนเข้าโรงพยาบาลจังวะ
เบิ่งเลยกว่า
ไม่มาฟังเสียงมันแง่แง่ไม่วางเอ้ยไม่วางวะ
อันนี้คนโซ่
มึงในว่าก็เซ้ยนี่บัดสิ
ปอเตียงเฮ็ดเวียกแล้วว่าซั่น
โอ้ มันบ่ได้คืนเดียวได้ อันพัตมานะมีสองคืนได้นอน
เออ
คืนที่สามพ่อแม่เพิ่นมา
เออ
เอาไปเบิ่งหมอลำบันคืนนี้
เออ
กลับมาเอาอีกแล้วว่าจะบ่นอนอีกเลยเดียวนี่นะ
มันจะเห็นหุ่ง
ได้คู่ใหม่อีก
จะเห็นหุ่งนั่นแหละเห็นหุ่งแล้วก็เอาเอาคู่ใหม่แล้วบาดนี่คือยายานี่
ยังก็ได้คู่ใหม่อีก
อืม
ได้คู่ใหม่แบบใดกลางเว้นก็บ่อยากนอนเลยได้
บายผู้แค้นก็สิฮอดแค้นสอค่ะ
ใช่
นอนนี่แหละ
บ่แม่นป้ามันบ่เป็นหยังดอกมันเป็นซื่อแล้วก็เจ้ามันก็เปลี่ยน
บายผู้แค้นนะ
เออ
เลี้ยงยากได้แท้แม่นหมอขี้
เออหมอขี้
แค้น
แต่ว่า
แล้วบอกอยู่ได้บอกขมวดแล้วยังบอกเราเลี้ยงยากเด้อเรา
เจ้าหมอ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 จะได้กำไรบ่จัก
เลี้ยงยากเด้อเราอ่ะคนผู้นี้น่ะ
อืม
คันเกิดเป็นผู้หญิงก็สิเลี้ยงง่ายเราอ่ะ
ยะ
เกิดเป็นผู้ชาย
มาเกิดเป็นผู้ชายคือเก่า
อุ้ยอุ้ยอย่าเฮือเสือดิ อย่าเฮือเสืออายพุ่งเด้
เกิดเป็นผู้ชาย
อายเพิ่นลูก
เลี้ยงยากเราอ่ะ
ประตูนอนพี่น้องเพิ่นนอนเย็นๆอากาศเย็น
ใจบอกคำเนาะเอาเอากิน
ๆ นี่ก็
กินกินมีวิตามินนะกิน
น้อง แมวไก่
คนอเมริกาเขาอยากกินแต่กล้วยนะ
บ่
ร่างกายแข็งแรง
แต่ว่ากินบ่ได้กินแล้วอยากเป็นไข้อยู่นะบ่ก็สองหน่วยโลด
กินมื้อละหน่วยสองหน่วยก็ได้
อ่า
ไข่กันกล้วยกับไข่กินคู่กันหรอก
ยากันเลยนี่กล้วยนี่แค่กล้วย กินได้บ่มันหลาย
ในหัวน่ะ
นี่ไอ้คนคนนั่งไอ้เป็ดนี่กล้วยนี่กินลงไปนี่ แหงกินแหงกระเปะลงไปเรื่อยๆ เดินแทบบ่ได้กินของหวานน่ะ
แล้วอัน
อย่าอย่ามาเบิ่ง
เขามาขายยาพี่น้องเป็นอะไรบัตรอาจารย์
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้บ่าวคำไปเรื่อยๆเนาะ บ่าวคำก็สิสรรหาคลิปไปเรื่อยๆให้
ฉันหาจะไปหันฉันหาอยู่ไสเนาะ
จักไปยังยังไปบ่ได้ยังคาลานพี่น้องเอ้ยอดรออีกปีกว่าๆนะอย่าจักสองสามปี เดี๋ยวบ่าวคำเดินสายเอง
ฮะอีกบ่นานขึ้นล่อเฮาก็ได้ร้านเฮาก็ย่าง
<laughs> อยู่กับหลานบ่
ย่านมันครบปีมันยังใหญ่คือว่าบ่ฮอดปีกัน
บ่ฮอดอย่าบ่ฮอดปี
แข็งแห้งบ่แข็งได้
สิบ สิบเดือนปลายสิบเอ็ดเดือนสิบเดือนปลายแหละห้าสิบเอ็ดเดือนแหละมันหยัง กินอีกได้ไหม
หกหกเดือนนี่ก็เออลูกเริ่มแล้วได้เริ่มอุ้มคาบแล้วบัด
มันเห็นหมูมันก็สิไข่ไป
มันย่างมาอีกแล้วเพราะว่ากินนมยิ่งแหงมันกินนมดีกว่าห้องห้องยาๆซ้ำเด็กน้อยนะ
มัน
มันแข็งแรง
มันเห็นไงมันเข้าหาย
อืม
เข้าหายลูก
แม่น
โอ้ยแข็งแข็ง
แม่นคนกินนมมันดีแห้งแข็งแรงดีอย่างไว
เฮาก็เคยเลี้ยงลูกเนาะ แข็งแรงแข็งขา
คันกินนมตัวเอง น่ะอย่างน่านยางเพราะว่ายังนมนมเฮาบ่เพียงพอ อืมบ่คือนมเฮาแบบเฮาซื้อมากินแบบมันมีวิตามินเด้ มันนั่นน่ะ
เออมันอาบน้ำยันเฮาสิเอาหนังยันทิ้งนี่ทิ้งนี่บัดมาเลยเฮาสิล้างเฮาอาบน้ำแล้วเฮาสิตัวแล้วเฮาสิทาแป้งสิแห้งนี่เนี่ยงาออกนี่มึงงาลงบ่มีออก
ก็อยากให้เพิ่นนั้นกินดีหั่นแหละ
เออ
อยากให้เพิ่นแข็งแรงหั่นแหละ ถึงว่าพ่อแม่ถูกคนใดก็ตาม
มันจึงโตไวมันมันจังได้เลี้ยงง่ายเนาะเลี้ยงง่ายมาเฮาก็สบายเฮาก็ได้ไปเฮ็ดการงานก็ได้ง่ายดี
บักหัน มึงก็มากระกระโดดแท้สิหายังมาให้ยานี่หึ แห้งก็กลัวพ่อได้หายนะเฮ้ย แม่แล้วว่ากับเฮา
อ่า
แต่กี้มึงก็หายคือกันจะตกมือกูเราบ้านมึงมาเลี้ยงร้านเดียว ลูกยังว่าหายเอาหยาดใส่นม ห้องนอนนะมึงเจ้า
อืม
โอ้ยมึงผัดอยากหยังเอานมไปกินยังบ่กินเลย
จับเจ็บ
อืม
จับแจ่วแล้วแหล้ว
มันเป็นได
ต้มเขียด ต้มเขียด มันแก่แง่อยู่สักไว้ อยากหยังก็บ่กินอยากใช้นมก็บ่กินมึงผัดอยากหยังจับแจ่วปกอยากจะปากเอาปาก
จำแจ่วจะปากแล้วพี่น้องมัน
ไม่ไหน
อย่างยังก็บ่กินมันซะ
นี่เนาะเนาะ
จำแจวแล้วอยากจะ
เออ
ยังจะมาว่าเราสิลูกพัง สติ๊กกันแน่นี่แล้วอ่ะเอาใส่นมกับบอกกินช่วยเอาบักหามกินนมแล้วบอกกิน
กล้วยนี่ค่ะจนแบบ
แค้นจะเป็น
อ่าแล้วพี่น้องมาเฮานี่ก็จบคลิปเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่คำนะพี่น้องเด้อผู้ใดเพิ่นได้เข้ามาเข้ามากดติดตามก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเนาะร่ำรวยเงินทองเนาะพี่น้อง มาเฮานี่ก็ ขอข้างกับเมืองลาย กล่าวคำว่าสบายดี
ดี
บายดีเด้อ